เฮ้ยแม่งโวยากว่ะนะโมพุทธายะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย กราบสวัสดีครับ อยู่กับผม Fourview Life วันนี้เราก็เป็นตอนที่สองเราจะมาโวไข่กันนะครับ เป็นไข่ปีกกันนะ ไปเลยเริ่ม เพื่อมาเพื่อไม่เสียเวลานี่ฮะสูตรตามนี้เลย เรียงไว้แล้ว เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน สูตรนี้ ต้องติดร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผม นี่ครับ นี่ครับ ใส่ไป ใส่ไป one two three เริ่มได้ เป็นไง ติดหรือเปล่า ติดหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้นะ ทีเดียวติดหรือเปล่าอะแตงโอ้โหครับ เฟลได้ไงวะ ไม่ไร เรามีอีกชุดหนึ่ง ผมมีอีกชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งมา ใส่เข้าไป เราต้องจัด จัด รอบนี้ต้องติดแล้ว ไม่ติดนี่จบเลยนะ Golden White Rabbit นี่แล้วก็นี่ ต้องติดแล้วนะ ต้องติดแล้ว ต้องติด เสียไม่ได้นะ เสียไม่ได้ โอ้ย เดี๋ยวไปหาของก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนหาของเสร็จนะ โอเคครับ เราก็ไปหาของมาเรียบร้อยนะ เปลี่ยนสูตรนะ ใช้นมแทน จัดไปนะโมพุทธายะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย ไอ้ห่า ไม่ได้เตรียมของมาด้วย เฮ้ยแม่งโวยากว่ะ นั้นเดี๋ยวผมไม่ขอไปหาของอีกรอบนะ แล้วเรามาเจอกัน โอเคครับ หลังจากที่เราไปหาของกันก็นานพอสมควรนะ เนี่ย เราก็ไปหามา แล้วก็ไม่ติดก็ให้รู้กันไปมา ปกตินี่โวแค่รอบสองรอบก็ติดแล้วนะ แล้วเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้า โวเป็นอีกานะ แต่เราจะมาลุ้นไอ้นี่กัน อะไรนะ Eagle Eagle อะลุ้น Eagle กัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้นะครับ วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ